ครับพี่น้อง เนาะวันนี้มากินข้าวง่ายน้ำกันพี่น้องได้หยังกิน ลาบงัวเด้อพี่น้องเอ้ย ลาบงัว สดๆนะครับลาบงัว นี่ลาบสุกครับพี่น้อง ลาบสุกนะครับ มีแก้วปีดิบ พี่น้อง มีผักสดครับ ผักบุ้งครับ ตัวนี้ใหญ่น่ากิน นะครับ มีกระถิน นะครับยอดกระถิน หอมหัวแดง นะครับ กระเทียม นี่ขาดไม่ได้นะครับ พริกสดครับ กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง มาลุยเลยครับพี่น้อง เตรียมก็ตามด้วยจำเจ้า พริกหน่อยครับพี่น้อง อืม ครับถูกครับ